อุ้ย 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 เฮ้ย มันคือขาคนเก็บแต่บัดนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้า พ้อกันในวันที่ 16 มิถุนายน 2568 จ้า มื้อนี้ก็พาพี่น้องเขาเลาะป่าคือเก่าจ้า
ครับผม กับป่าเก่าป่าเดิมเฮาแล้วครับพี่น้อง บ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลครับ
พ่อปามีมาก่อนเนาะ
แม่นครับ เนื่องจากว่าลูกสาวบ่สำบายเนาะ
จ้ะ
ฟังเบิ่งอาการครับ เลยออกมาก่อนครับ เพิ่นไปโรงเรียนได้เนาะ
จ้ะ อาการดีขึ้นจ้ะพี่น้อง เพิ่นปวดหัวกะ อาการก็ดีขึ้น เพิ่นก็ไปโรงเรียนจ้ะ แม่ปามีตามมาทีหลังจ้ะ ไปจ้า ดูนำสาวยุ้ยบ่าวในเบิ่งจ้า สิโชคสิหมานบ่จ้า
ไปครับ พอแล้วครับพี่น้อง เห็ดกอเนาะครับ งามอยู่เด้อครับ เก็บครับ นี่อีกดอกหนึ่งเนาะครับ นะ เห็ดหน้าแหล่ครับ นี่ครับ ดอกงามอยู่ครับพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ ช่วงนี้ก็สิเป็นเห็ดหน้าแหล่เนาะครับ กับเห็ดกอครับพี่น้อง หักเลย ดอกยังได้อีกแล้วครับ อีกดอกหนึ่งครับ เห็นแต่ขาขาวๆ ครับ เบิ่งดอกนี้ครับ ได้บ่ ได้แต่ดอกนะ หมู่หนึ่งครับ สองดอก ขา มาหันบ่เห็นเนาะครับ อยู่ข้างๆกันเลยครับ หมู่นี้งามครับพี่น้อง ดอกนี้ก็งามอยู่ครับ เห็นแต่ขาครับ ขาวๆ สอง อันนี้ก็แจ้งเนาะครับพี่น้อง พาพี่น้องเขาซองเบิ่งเห็ดกอครับ ไผมาก็เขาซองเบิ่งเห็ดกอก่อนแล้วครับ เบิ่งสิยังเหลือให้เฮาเก็บบ่ครับพี่น้อง นี่ครับดอกหนึงครับพี่น้อง บ่ได้ค้าซ้ำครับ มาพอแล้วครับ อยู่ลีๆแน่เลยครับ นี่อีกดอกหนึงครับ โต นะครับ เห็ดหน้าแหล้ครับ ดอกหนึ่งครับ อยู่นี่ครับ ครับก็สิแม่นครับพี่น้อง ตัวนี้บ่ได้ครับ เปื่อยแล้ว นี่ครับ นี่ครับ ได้บ่ ขาวดินครับ นาแลครับ นั่งทาแล้วครับ วันนี้สิมีปากมีเสียงแหน่ได้ครับวันนี้
นี่
เอ้ย
กอแดงแกงหวาน ให้เบิ่งขาเพิ่นเกิดอยู่จังซี่จ้ะพี่น้อง ปาด เอ้ย สวย สาวเหลจ้า
มันก็มีกำลังเนาะ
แม่นจ้ะ ถึกแดดบ่จักอ้ายเอ้ย
คืออยู่ คาดว่าน่าสิแม่น
แม่นแม่น
โอ้ไม่ทับน้องตัวนั้น
นี่ถ้าไปงัดเอาอีก จ้า อยู่ในห่มตลกโค อุ้ย
รุนแรงแห้งๆเนาะออกเดือนนี้เนาะ
จ้ะ อุ้ยในนี้เนาะห้อยเพิ่นจ้ะพี่น้อง
<laughs> ดอกครับ
สองเด้
แม่น
แดดออก2 วัน โอ้ย เดี๋ยวบอกโอ้ยไม่ได้ เอ้ยขาละเลือดดอกนี้จ้ะ คมกริบ สาวแหล่จ้า โอ้ยปาดขาหมอ
อีกครับ นี่อีกหนึ่งครับ
สาวแหล่จ้า
ใช้ข้าวดิแม่เพิ่น เก็บเอาเพิ่น งามบ่
งาม เอาละงูกจ้ะพี่น้อง มาจังใดนี่มาจังใด คือสิเป็นสัญญาณบ่
<laughs> สัญญาณก็ให้เป็นหมู่เป็นหยังนี่ติ เห็ดกอครับ
นี่เห็นแล้ว แดงแดง
มันออกบ่ยากครับ
<laughs> เห็นโหลดหน่อยเนาะ ตัวนี้ก็สิแม่นแล้วนี่นั่น
งาม
สวยๆ พูนอ้าย แหล่ดีได้ห่มนี่ ห่วย อ้ายแนม เอาเลยเนาะ
เอาเลยเห็นเลย
เห็นแล้ว <laughs> สาวแหล่จ้า
เห็ดกออีกครับ งามเลยครับพี่น้อง
พอก็มีได้เห็ดกอมา พี่ดอกนะ
ตัวนี้ได้ดอกหนึ่ง นี่ดิ
เกือบเนาะ
อีกน้อยหนึ่ง
อีกน้อยหนึ่ง อุ้ย
ได้บ่ล่ะ สองบ่
สอง
ได้ดอกหนึ่งแล้ว
ได้ดอกหนึ่ง พี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้ได้อีกดอก ดอก ห้วย สอง ขนาดดอกบานแล้วยังบ่วิดตองอยู่ เยอะ จุ่มหนึ่ง สองดอก เฮ้ย
สมบูรณ์คักเนาะ
ดอกหนึ่ง
แม่นบ่
แม่นจ้ะ
สองบ่จ๊ะ
<laughs> เห็นตองบาทหนึ่ง ลมแปงแงง
ดอกหนึ่งหรือสองดอก
ดอกหนึ่ง ดอกจุ่ม สองดอก โอ้ ดอกนี้ถืกเหยียบ
พุ่นอีกดอกหนึ่ง แม่นบ่ ใส่ นี่ โอ้ งามครับ
คือบ่เป็นแผ่นอยู่แน่ ขอนงามๆ เบิ่ง อุ้ย
งามเนาะ
แม่นจ้ะ พี่อ้าย
ใช่บ่
นี่ เห็นบ่
อ้าวเห็น ดอกใหญ่เพิ่นไปนี่จากเนาะในนี่
เห็นจ้ะ พี่เอ๊ะ
มีอีกบ่
นี่จ้ะ
เดี๋ยวเราแม่ก็
นี่เลย
นี่ เดี๋ยวเข้าข้างใหม่เนาะ
จ้ะ นี่ สาม สี่
ว่าจะไปนี่จากเบิดเลย
ยังอยู่ ดอกนี่แป้งแงง เบิ่งในจ้ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งว้า เอ้าตัวนี้สีม่วงคุมเดียวกันนี่นี่ สอง เฮ้ย
ขาใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ นี่
นี่ก็ขนาดบ้านเลยได้ยังบ่ทันโผล่อยู่
ตองหนาจ้ะในนี่ตองหนา
นี่ดอกสอนเนาะไม้นี่
บ่ได้ ใบตองเงื้อๆนี่แม่นละ เลยเนาะ
เอาเลย
โอ้ยแดดแจ่มแจ้งสว่าง เปียงเปียงจ้า
สว่างดอกในตา
<laughs> ตรงนี้บ่ได้บ่เอาไม่สวย เอาแต่ดอกสวยๆ แข็งๆ พูดอีก ไม่สวย นี่อายดอก
แม่นอีกบ่
ขาสั่นมองขายาว โอ้ยแข็งดีเด้อจ้ะ ผุนอะแข็งไง มึงนี่จ้ะพี่น้องขาผม ไม่โผดขาแท้ เอ้ย
เห็ดกอครับบัด
สิได้ เป็นแป้นนี่แต่เพิ่นได้ ดอกหน่อยเพิ่นยังมีอยู่ได้นี่ กอแดง เอ้ย
สามสี่เนาะ
แม่นจ้ะ
โจม
โจมเลยแล้ว โอ้ยเต็มที่เพิ่นจ้ะ เอ้าพูดนี่ได้เก็บแล้ว สาวแหล่จ้า
ผีเลยครับ โอ้ขา
โอ้ ย มันคือขาคนเก็บแต่บัดนี้นี่ปาด
ครับผมก็ได้เวลากลับบ้านครับพี่น้องเบิ่งผลงานครับบ้าน
เต็มกระตาใหญ่หมอกกอกจ้ะพี่น้องผลงานพอปะมีเขากอยมานี่แต่แม่ปะมีตามมาที่หลังเนาะ
ครับผม
เบิ่งผลงานโดยรวมด้วยจ้า
ผลงานเฮาเฮ็ดกอก็สิบ่หลายครับส่วนมากเป็นเฮ็ดนาแหลเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะนาแล ขาลายเลือด แล้วก็ ละโงกก็ได้ดอกหนึ่งจ้ะขาวดินเนาะแต่ว่าหลักๆก็สิเป็นนาแลจ้ะพี่น้องดอกงามก็มีดอกบานก็มีเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับช่วงหลังๆนี่มีแต่ขาใหญ่ๆงามๆเนาะ
ถือว่ามา จ้ะถือว่าหมานอยู่จ้า
เก็บถ่ายๆนี่ครับ ครับผมการเข้าป่าของเฮาก็ผมเข้าก่อนครับพี่น้องลูกสาวบ่ม่วนแน่เนาะ
แม่นจ้ะ
บ่ได้ป้าเพิ่นครับให้แม่เพิ่นอยู่นำครับ
เดี๋ยวปามีก็ตามมาที่หลังจ้ะผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้องเต็มกระตาใหญ่หมอกกอกจ้าพิกัดที่มากับป่าบ้านนกเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีพอกันมื้อนี้กับวันที่16มิถุนายน2568จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปส่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า